สวัสดีครับน้องเอ็กซ์
สวัสดีครับพี่พี
วันนี้เรามีอะไรดี
วันนี้เรามีต้อนรับนางฟ้าเข้าบ้านกันอีกหนึ่งคันครับผม
ก่อนรับชมคลิปแล้วต้อง
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพจ พี พี Auto Car ทูด้วยนะครับผม ทั้งในแฟนเพจ YouTube แล้วก็
ตื่นยังอ่ะ
Facebook เลยครับผมชื่อเดียวกัน
อ่าโอเค ชื่อช่องพีพีรถคาจู Channel นะในช่อง
ถูกต้องครับผม
YouTube ของเรานั่นเองครับผม
ใช่ครับ
วันนี้งานเยอะมากนะครับส่งสดไปหลายคันอาจจะช็อตๆนิดหน่อย
ใช่พี่ ถูกต้อง วันนี้ก็จัดไฟแนนซ์ผ่านไปแล้วด้วย
เอามาดูกันโอ้โหน้องเอ็กซ์วันนี้นะครับ
เดียว ครับผม
เป็น Civic Dimension นะครับสวยๆเลยปี สองพันสี่ สองพันห้า นะครับออโต้โหน้องเอ็กซ์ครับสวยจริงๆคันนี้บอกให้
ครับผม คันนี้เกินต้านบอกเลย วัยรุ่นต้องจัดครับผม
สวยจริงๆครับรถเรียบร้อยอย่างมากๆนะครับ แม่กลางวันนี่เห็นชัดดีจริงๆเลยนะ
มุมไหนก็เท่ มุมไหนสาวก็กรี๊ดครับผมขับไป
สวยจริงๆอ่ะ
อืม
รถเรียบร้อยอย่างมากๆนะครับเป็น V-Tech ด้วยนะครับออโต้นะครับ
ครับผม
แล้วก็เป็นดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะครับผม นะครับเฉพาะตัวท็อปที่เป็น V-Tech นะถึงเป็นดิสเบรกสี่ล้อเอามาดูภายในหน่อย
เบรกสี่ล้อเลย
น้องตูนครับเดี๋ยวขอเสียงนิดนึงครับผม แม่วันนี้แต่งตัวเรียบร้อยอย่างมากๆนะครับ
แค่นิดนึง
โอ้โหมาตรฐานครับพีพีออโต้
ทีมชาติครับผม
โอ้โห
ตีชึ่งครับผมทีละติ
รถเงียบอย่างมากๆนะครับ
โอ้โหภายใน
ภายในก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ
สวยมากอ่ะ
เบาะก็เดิมนะครับเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังเดิม
เย็นเวอร์
สะอาดนะครับสะอาดมากๆนะครับพวงมาลัยก็เรียบร้อยนะครับแล้วก็เป็น
ครับผม
กระจกปรับข้างนะไฟฟ้าด้วยนะครับพวงมาลัยก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วก็ปรับ
ไฟฟ้า
สูงต่ำได้นะครับพวงมาลัยนี่ฮะดูช่วงแวบ
ใช่ตามสบายเลย
อ่าก็แล้วแต่ชอบนะครับแล้วแต่สะดวกนะครับ
ใช่ สูงต่ำว่าไป
นี่ครับ นะครับแผงแอร์นะครับคอนโซลก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับมีริ้วรอยนิดเดียวนะครับอย่างอื่นก็ถือว่าโอเคนะครับ
ครับผม
นี่ฮะสวยนะครับ
ใช่
สวยอย่างมากๆนะครับแล้วก็กระจก
ไฟยังใช้ได้ดี
แล้วก็ไฟส่องแผนที่นะก็ยังใช้ได้นะครับน้องเอ็ก
ครับผม ใช่
นะครับผม เรียบร้อยอ่ะนะครับถือว่าเรียบร้อยอย่างมากๆนะครับคันนี้ก็ไม่รู้จะมีรีวิวอะไรมากนะจ๊ะ
เลยนะราคาเบาเวอร์
คันนี้ราคาดีมากๆด้วยนะครับ
จ้า
เอฟ ซี เอาไปใช้กันนะฮะ
ร้านเราไม่เคยขายรถแพงอยู่แล้ว
เอาไปใช้กันเอาไปใช้กันนี่สตาร์ทอยู่นะครับ อ๋อมีพักแขนด้วยนะครับมี
ถูกต้องครับ
พักแขนด้วย
วางแก้วน้ำอะไรอย่างนี้ ตามสะดวกตามสบายเลย
โอ้โหนะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะฝากระโปรงหน่อย
ครับผม
มาดูซิว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูห้องเครื่องกันหน่อย
แวบโอ้โหให้ตายเถอะ
โอ้โห
ไม่กริบทุกรายละเอียดนี้
สวยนะครับเรียบร้อยสติกเกอร์นะครับแล้วก็ตัวเลขนะครับ
ครับผม อยู่ครบ
นะครับก็ยังเดิมๆอยู่นะครับแผ่นเพจก็ยังเดิมอยู่นะครับรถไม่มีชนหนักจมน้ำนะครับ
ครับผม
นะครับยังอยู่เลยบาร์โค้ดนะครับวีเทค
ครับผม
โอเคเรียบร้อยนะครับผมคันนี้
ไม่
อ่ะโอเคครับผม
จากนี้หน่อยดูสิ
คันนี้เท่าไหร่ดีน้องเอ็กซ์
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยว
โอ้โห สวยอย่างมากๆนะครับ สวยอย่างมากๆนะครับ คันนี้บอกเลยน้องเอ็กซ์ไม่แพง
ถูกต้องครับ
เท่าไหร่ดีคันนี้
จัดไปแค่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทพอพี่พีสำหรับ FC นะครับผม
สุดยอดเลย เป็นเป็นโจ
ครับผม
Honda Civic นะครับ Dimension นะครับ
ถูกต้องครับ
แล้วก็ปี สองพันสี่ สองพันห้า Auto V-Tech ด้วยตัวท็อปของเรานะครับ
ใช่ ครับผม
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
แค่นั้นพอ
FC ครับ แบ่งกันไปใช้เลย
กำเงินมาเลย จัดไปเลย
ไปอี พี หน้าเจอกันขอบคุณครับ
จัดไปครับ